สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณพอใจ
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวุฒิ โยริพันธ์
สวัสดีครับผมนายโชติพลปทุมแย้ม
สวัสดีครับ ผมนายวาริพวงทอง
พวกเราเป็นจ้างงานตามโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลโพนทอง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ บทบาทหน้าที่ในแต่ละวันของพวกเรานะคะ รายงานผลความก้าวหน้า ในแปลงของเกษตรกร ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นให้กับสำนักงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สู่พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการให้รับทราบ พร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษา ประสาน และเชื่อมโยงการทำงานระหว่างเกษตรกร กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการค่ะ และความรู้ที่ได้รับจากโครงการนี้แหละพี่ก้อง
ครับ มีดังนี้ครับ 1. ได้รับความรู้จากกรมพัฒนาที่ดิน เกี่ยวกับการวัดแปลงขนาดขุดสระ การวัดคิวดินก่อนและหลังขุด 2. ได้รับความรู้จากกรมประมงเกี่ยวกับการวัดค่า pH ว่าสามารถปล่อยปลาได้ไหม 3. ได้แชร์ประสบการณ์ระหว่างเกษตรกรและผู้จ้างงานเกี่ยวกับการทำเกษตร 4. ได้ไปศึกษาดูงานยังสถานที่ต่างๆ เช่น สวนโชคมูลพันธ์ สวนสร้างฝัน เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดสู่เกษตรกร 5. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีการบริหารจัดการดินและน้ำ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ซึ่งการทำเกษตรทฤษฎีใหม่มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ 30 30 30 10 30 แรกคือ สระน้ำ 30 ที่ 2 คือ นาข้าว 30 ที่ 3 คือต้นไม้และผักสวนครัว 10 ที่อยู่อาศัยครับ
ค่ะพี่โบล่ะคะประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ช่วยให้เกษตรกรเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ 1 ช่วยให้เกษตรกรนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการสนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับ 2 เกษตรกรมีพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับ โดยการสนับสนุนการขุดบ่อสระนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ 3 ช่วยลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเกษตรกรโดยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ 4 ให้เกษตรกรมีความพออยู่พอกินนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
และขอขอบคุณหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เข้ามาดำเนินโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อการเกษตร และพื้นที่ขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พวกเราผู้จ้างงานตำบลโพนทอง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ในโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เสียสละเวลามาให้ความรู้ผู้จ้างงานและเกษตรกรให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น และอยากให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาในพื้นที่ตำบลโพนทองอีกครั้งค่ะ
ผู้จ้าง
ผู้จ้างงานตำบลโพนทอง ขอขอบคุณค่ะ